สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้านะคะ ก็วันนี้มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะค่ะ ก็มาดูสูตรตัวเด่นกันก่อนนะคะ สูตรตัวเด่นก็ดูหลักแสนค่ะ กับหลักสิบนะคะ บวกกันค่ะ แล้วก็บวกกับหลักหน่วยด้วยค่ะ ก็จะเป็นสองคู่นะคะ คือเอาหลักแสนบวกหลักสิบค่ะ แล้วก็เอาหลักแสนบวกหลักหน่วยนะคะ ก็จะได้แปดบวกแปดเป็นหกค่ะ แปดบวกห้านะคะ เป็นสามค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็เอามาบวกกันนะคะ เอานำสองคู่นี้นะคะ มาบวกกันค่ะ ก็จะได้เก้านะคะ เด่นเก้าแล้วก็ศูนย์ค่ะ ให้เด่นเก้าศูนย์นะคะ ตัวนี้บวกมาหนึ่งแต้มค่ะ มาดูรอบถัดไปเลยนะคะ สี่บวกแปดนะคะ เป็นสองค่ะ สี่บวกเก้าเป็นสามนะคะ บวกกันก็เด่นห้าหกค่ะ สองบวกหกนะคะ เป็นแปดค่ะ บวกกับสองบวกเจ็ดเป็นเก้านะคะ บวกกันก็เด่นเจ็ดแปดค่ะ สองบวกหกเป็นแปดนะคะ สองบวกห้านะคะ เป็นเจ็ดค่ะ บวกกันก็ได้ห้าหกนะคะ สี่บวกห้าเป็นเก้าค่ะ สี่บวกหกเป็นสิบใช้ศูนย์นะคะ ก็เด่นเก้าศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สองค่ะ สองบวกเก้าได้หนึ่งนะคะ บวกกันก็ได้สามสี่ค่ะ แปดบวกสี่เป็นสองค่ะ แปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนะคะ ก็ได้เก้าศูนย์ค่ะ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า ศูนย์บวกสามได้สามค่ะ เก้าบวกสามเป็นสิบสองใช้สองค่ะ เด่นสองแล้วก็เด่นสองสามนะคะ เก้าบวกสามเป็นสองค่ะ เก้าบวกสามก็เป็นสองนะคะ บวกกันเป็นสี่แล้วก็ห้านะคะ เจ็ดบวกแปดเป็นห้า เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดค่ะ บวกกันก็เด่นสามสี่ เก้าบวกสี่เป็นสามนะคะ เก้าบวกสี่ก็เป็นสามค่ะ บวกกันได้หก เจ็ด แปดบวกแปดเป็นหกค่ะ แปดบวกหกนะคะ เป็นสี่ค่ะ หกบวกสี่ก็ได้สิบใช้ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วนะคะ ก็มาดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะก็ง่ายๆนะคะ เอาหลักพันบวกหลักสิบค่ะ ก็จะมีหลักพันกับหลักสิบนะคะ บวกกันเลยค่ะ เก้าบวกแปดนะคะ เป็นเจ็ดค่ะ ก็เริ่มที่เจ็ดนะคะ นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองค่ะ ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ห้าตัวค่ะ ก็นำเลขเด็ดมาเจาะตามนี้นะคะ เก้า เจ็ด เก้า แปด นะคะ เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ค่ะ ก็กดบนล่างนะคะ แล้วก็กดกลับด้วยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ก็จะเข้าเลขกลับด้วยค่ะ พอวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ออก เก้าเก้าแปดเก้า ค่ะ ก็จะเป็น เก้า นะคะ ที่เข้าบนล่างค่ะ ส่วนเจาะนะคะ ก็จะมี เก้า ที่เจาะกับ แปด ค่ะ เก้า ที่เจาะกับ เก้า นะคะ ก็จะเป็น เก้า แปด แปด เก้า ที่เข้าแล้วก็ เก้า เก้า ค่ะ ก็เข้าสองตัวนะคะ เก้า เก้า แล้วก็ แปด เก้า ค่ะ เก้าบวกแปดนะคะ เป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รอบนี้ออก แปด หก หก เจ็ด ค่ะ เด่น หก เข้านะคะ บนล่าง ส่วนเจาะมี หก เจาะกับ มี หก เจาะกับ เจ็ด แล้วก็ หก เจาะกับ แปด นะคะ ก็เข้าสองตัวค่ะ แปด หก แล้วก็ หก เจ็ด นะคะ เข้าบนล่างค่ะ แปดบวกหกเป็นสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ งวดนี้นะคะ ออก เก้า สอง หก ห้า ค่ะ ก็เป็นเด่นรอบแรกที่หลุดนะคะ เพราะว่าให้เด่น เจ็ด แปด ค่ะ เลขเด่นหลุดนะคะ เก้าบวกหกเป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ออก ห้า หก ค่ะ ก็เข้าทั้งห้าแล้วก็หกนะคะ ก็จะเป็นห้าเจาะกับหกนะคะ ห้า หก ที่เข้าเลขบนค่ะ สองกับห้าเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ออก ศูนย์ เก้า ค่ะ เข้าทั้งเก้าแล้วก็ศูนย์ค่ะ เป็นศูนย์เจาะกับเก้านะคะ เข้าเลขบนนะคะ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ออก เจ็ด สี่ สี่ เก้า นะคะ เลขสี่เข้าบนล่างนะคะ ส่วนตัวเจาะก็มีสี่เจาะกับเจ็ดค่ะ เป็นเจ็ด สี่นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ เจ็ดบวกสี่นะคะ เป็นหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ออก เก้า สาม ค่ะ เด่นเก้าเข้านะคะ เจาะกับสามค่ะ เก้า สาม ที่เข้าเลขบนนะคะ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ออกเลขบน สาม สาม ค่ะ เป็นสามเข้านะคะ เจาะกับสามค่ะ สาม สาม ที่เข้าเลขบนนะคะ แปดบวกสามเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ออกห้า สามเลขล่างค่ะ เด่นห้าเข้าเจาะกับสามนะคะ ห้า สามที่เข้าเลขล่างค่ะ ห้าบวกแปดนะคะ เป็นสิบสามใช้สามค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ออกสี่ สี่เลขบนนะคะ สี่เจาะกับสี่ค่ะ เบิ้ลสี่ สี่เลขบนนะคะ สองบวกสี่เป็นหกค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ค่ะ ออกแปด หกเลขบนนะคะ เด่นหกเข้าค่ะ เจาะกับแปดค่ะ แปด หกที่เข้าเลขบนนะคะ รอบนี้ค่ะ ศูนย์บวกแปดก็ได้แปดค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ ก็วันที่ยี่สิบสองค่ะ ให้เด่นศูนย์แล้วก็หนึ่งค่ะ เจาะก็จะมีศูนย์ แปดนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สองนะคะ หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองค่ะ ก็งวดนี้จะมีเลขเบิ้ลแล้วก็มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ซ้ำนะคะ สามารถตัดออกแล้วก็ไปเจาะกับเลขอื่นก็ได้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางจากสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ค่ะ ก็เข้าดีนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ก็สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ